วัดสันตินิคม ตำบลใหม่พัฒนา อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ขอเจื้อเจิญพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทร่วมงาน พิธีบำเพ็ญกุศล สัตตมวาร ครบรอบหนึ่งร้อยวัน บูชาคุณ หลวงปู่สะอาดกุศลจิตโต ในวันเสาร์ที่เก้าและวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คืนวันที่เก้าตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป เวลาหนึ่งทุ่ม ร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนา โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระวิสุทธิวชิรวิมล หรือพระอาจารย์ชายแดน เจ้าคณะจังหวัดลำปางแป้ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบุญญาราม องค์แสดงธรรม เจ้าวันอาทิตย์ที่สิบตั้งแต่เวลาเก้าโมงเกิงเป็นต้นไป พิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารบูชาคุณหลวงปู่สะอาดกุศลจิตโต พระสงฆ์พิธีจำนวนสิบห้ารูป สวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตร ร่วมเป็นเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธา เจ้าภาพกันเต้ เจ้าภาพกันสวดอภิธรรม เจ้าภาพเครื่องไทยธรรม ไทยทาน เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพน้ำปานะ และเจ้าภาพต่างๆ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่คณะกรรมการวัดสันตินิคม บดีลืมไปร่วมงาน พิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารครบรอบหนึ่งร้อยวัน บูชาคุณหลวงปู่สะอาดกุศลจิตโต วัดสันตินิคม ตำบลใหม่พัฒนา อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ในวันเสาร์ที่เก้าและวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวกันเนอร์ครับ